เจริญพร ชาวพุทธไทย ชาวพุทธทั่วโลก สมาชิกกลุ่มเฟซเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน ในวโรกาสที่ปีเก่าได้ผ่านไป ปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย่างเข้ามา ในนามกลุ่มเฟซเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ขออำนวยอวยพร ให้ชาวพุทธไทยชาวพุทธทั่วโลก ตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มเฟซ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน มีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จ ดังมโนปณิธานของท่าน อันดับต่อไปขอให้ทุกท่าน ได้แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยความพร้อมเพรียงกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์ ขอเจริญพร